ลอง
มาล้วงได้
ขุด ดินลงไปได้นะเนี่ยคือ
ขุดได้แต่อย่าเพิ่งถอนอะไรนะครับยกเว้นต้นที่รู้จัก
อ่า และเห็นความร่วนซุยไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวจะเจอไส้เดือน
ใช่
ไอเนี้ยเห็นจุดๆนี้ป่ะที่เป็นเม็ดๆนั่นอ่ะคือมูลไส้เดือนครับ
ไหนคะ
ที่คุณเนี่ยเราไม่ต้องที่หลักของเราเนี่ย
ไหนคะไหน
คุณเหมียวเห็นไหมเราไม่ต้องเลี้ยงไอ้นี่เลย ไม่ต้องเลี้ยงไส้เดือน เราก็มีขี้ไส้เดือนเนี่ยครับจุดๆพวกนี้นี่คือมูลไส้เดือน
ไหนคะคือเล็กๆนี่เหรอคะนี่เหรอคะ
ใช่เนี่ยฮะพวกมูลไส้เดือนพวกฉี่ไส้เดือนจะอยู่ตรงนี้แหละ
โอ
นี่แหละมันเป็นเห้ตุทำไมมันถึงเขียวขนาดนี้ นี่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
ก็แค่ปลูก
อ๋อคือนอกจากไส้เดือนเยอะด้วยแล้วซึ่งเขาก็ช่วยเราในการพรวนดิน
ใช่
ซุยดินให้ร่วนซุย
จำ
ขี้ของเขาขี้ไส้เดือนมูลไส้เดือนเนี่ยก็ช่วย
ใช่ มันก็คืออาหารพืช
โอ
อาหารพืชเนี่ยเราไม่ต้องรู้ว่าเกิดจากไส้เดือนอย่างเดียว
้ อ่าค่ะ
หนึ่งไส้เดือน
ค่ะ
สองนู่นสามนี่
อินทรีย์วัตถุทั้งหลาย
ที่เราไม่รู้จัก อ๋อหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตในนี้บางทีตาเราก็มองไม่เห็น
อ่า
แม้กระทั่งโปรโตซัว
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยทีนี้เราอ่ะไม่ต้องไปสนใจว่ามีอะไรบ้าง เพราะอันนั้นคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์รู้
ค่ะ
สิ่งที่ไม่รู้มันมีหลายสิ่งใน
อืม
พระคัมภีร์ไตรปิฎกเขียนไว้ว่าง้วนดิน ฉะนั้นการที่เราห่มดินนี่แหละ
อืม
มันคือเหตุแห่งง้วนดิน
ค่ะ
การภาษาเราจะเรียกว่าเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
ค่ะ
ใช่ไหมเลี้ยง
ค่ะ
แม่ธรณี
ให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพธิ์ศพ
นั่นแหละ อันนี้เป็นคำโบราณโบราณที่มีมานานแต่ทีนี้พอทำอย่างนี้ปุ๊บสรรพสิ่งมันเกิดเองสรรพสิ่งหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตใต้ดินไม่ว่าจะเป็นกิ้งกือไส้เดือนหรือที่เราไม่รู้จักมีอีกมหาศาลเขาก็จะกินถ่ายสืบพันธุ์
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะเกิดเป็นอาหารพืชเอง เพียงแต่ว่า อาหารพืชเหล่านี้มันไม่เหมือนเคมี เคมีมันจะต้องเร็วๆโตเร็วๆกินแล้วก็ฟ้ามๆแต่อันเนี้ยกินแล้วแน่นๆคุณเหมียวก็ใจกินแล้วแน่นๆนะพืชมันแน่นๆใบมันเขียวแน่นๆมันไม่ใช่เขียวแบบ แบบอ่อนแอเงี้ยมันเขียวแน่นๆอ่ะ ข้าวโพดมันเขียวแน่นๆแบบเนี้ย และทีนี้เราจะได้กินข้าวโพดสมมติว่า65วันเนี่ยนะเราจะได้กิน75วันจะช้ากว่า10วัน15 วัน
อืมทำไมอะคะ
ก็บอกแล้วว่ามันค่อยๆกินค่อยๆโต หมายถึงว่าพืชมันจะค่อยๆกินไอ้กินอาหารพืชอ่ะ
กินอย่างประณีต
กินอย่างประณีตมันจะค่อยๆกิน
ค่ะ
มันจะกินอย่างเท่าที่มันกินได้แล้วมันก็จะค่อยๆโต
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะมีอาหารมหาศาลที่ผมเคยบอกว่า พืชผักที่ปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยมันจะมีสารอาหารมากกว่าที่ใช้ปุ๋ยเคมี NPK เนี่ยเป็น10 เท่า
ค่ะ
อันนี้เขารู้กันอยู่แล้ว เขารู้กันแบบทั่วโลกด้วยซ้ำแต่ว่า
ค่ะ
ก็มันสะดวกไงมันเร็วไงมันได้ปริมาณเยอะมันวัดผลได้วัด KPI ได้แต่ของเราเนี่ยไม่ใช่วัดไม่ได้ถ้าเราเป็นคนขยันมากพอเหมือนผมอะอย่างทำที่แปลงไว้ผมมีกาบมะพร้าวขนมาจนใช้คือมีเป็นแบบไม่รู้กี่ตันอะ
ค่ะ อืม
ผมอยากจะได้เอาไปใช้อะไรยังไงผมใช้ได้มหาศาลได้เลยเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าเรามีเป้าหมายเรื่องการเลี้ยงดินอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเราจะเลี้ยงดินปุ๊บเนี่ยเราอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอินทรีย์วัตถุเราจะขนไว้ในแปลงถึงเวลาเราก็เอามาใช้
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นจะให้ทำเยอะปริมาณมากๆก็ทำได้จะทำข้าวโพดทิ้งเป็นไร่เนี่ยใครบอกว่าปลูกกสิกรรมธรรมชาติแล้วทำข้าวโพดเป็นไร่ไม่ได้ทำได้ ใช่ไหมครับปลูกอ้อยเขาปลูกมา30 ไร่เขาก็ปลูกได้อินทรีย์ครับ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเลยทำกองปุ๋ยเองอะไรเองนี่แหละแล้วก็ใช้น้ำหมักเนี่ยไหลไปฟีดไปในร่องอ้อยเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาใช้วิธีปล่อยน้ำเข้าไปเลยมันมีวิธีเราหาวิธีได้
ค่ะ
ครับ
โหคุยสนุกเลยนี่พาพี่สมบัติออกจากร้านมาเลยนะคะนี่เอ๊ะเราเข้าตลาดธรรมชาติว่าจะคุยกันเรื่องผลผลิตผลิตภัณฑ์สินค้าพี่ทำไมมันออกมาเป็นขนาดนี้
ครับ ไงมาแปลง
แล้วพี่สมบัติก็มาคนเดียวนะก็ไม่มีคนเฝ้าร้านก็ไม่สนใจนะคือแบบอยากถ่ายทอดความรู้อยากจะนำความรู้ตรงนี้จากประสบการณ์โดยตรงที่ทำมาแล้วลงมือมาแล้วแบบไม่รู้กี่หมื่นหลุมอย่างที่ว่า
ไม่เป็นไร ใช่
เนี่ยก็มาถ่ายทอดกันซึ่งก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะบางคนอาจจะมีเทคนิควิธีต่างๆก็มาลองพูดคุยกันได้
ที่ บางทีคุณเหมียว
ค่ะ
พี่น้องที่ดูเนี่ยบางทีอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราไม่สนใจเงินจริงๆอ่ะเราไม่ใช่พระสายธรรมยุทธ์
ค่ะ
<laughs> เงินเราก็รับเรา อย่างที่สวนทำเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์อยู่ในแปลงปลูกไม้ป่าทำคลองไส้ไก่หมักปุ๋ยอะไรต่างๆเราทำเนี่ยมันเป็นของสนุกของเล่นมันเป็นฮ็อบบี้ของเรา
ค่ะ
แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยมาที่เนี่ยมันเหมือนงานประจำ
จริงเหรอ
นึกออกไหมครับจริงงานประจำหมายถึงว่ามาพบปะพี่น้องด้วยมาคุยด้วยแต่เมื่อไหร่ที่ คุณเหมียวพาคุยอย่างเงี้ยเราก็กระโดดมาคุยเลยมันไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเสียรายได้อะไรต่างๆเพราะว่าเรามีกินมีอยู่มีใช้
อ่า อ่าค่ะ
มีความร่มเย็นมันเกิดขึ้นไปแล้วพอมันเกิดไปแล้วเนี่ยไอการทำขั้นก้าวหน้าแบบที่เรากำลังคุยกันเนี่ยก็เป็นขั้นก้าวหน้าใช่ไหมมันถือว่าเราประสงค์จะทำอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องนับขั้นมันเป็นการทำโดยอัตโนมัติที่เรียกว่าใช้กสิกรรมธรรมชาติเป็นวิถี
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
นั่นเองครับ
ปรบมือรัว
<laughs> มันเป็นความรู้สึกกันเนาะพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องเงินทองมันไม่ใช่เรื่องหลักเราก็ใช้เป็นแค่ปัจจัยในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับผมบางทีบางคนก็บอกว่าซื้อคุณของคุณแล้วได้อะไรผมบอกว่าคุณได้ของทันทีแต่ผลพลอยได้ที่ตามมาที่คุณไม่รู้
ค่ะ
ที่เกินกว่ากำไรที่คุณจะได้อีกหลายเท่าก็คือโลกนี้จะเขียวขึ้น
ค่ะ
จะมีน้ำจากฝนลงมาในดินมากขึ้น จะมีอาหารดีๆออกมาขึ้นและจะมีพี่น้องของเราเนี่ยที่ได้รับการปลูกต้นไม้ใจคนอีกไม่รู้กี่คน เพราะนั่นคือภารกิจของเราที่สวนเราทำเพราะเราไม่ได้แค่ปลูกแล้วเอาตัวเองรอดแต่เรา
ค่ะ
ยังถ่ายทอดสิ่งที่เราทำเนี่ยให้ผู้คน
ค่ะ
โดยไม่ได้มีมูลค่าอะไรหมายถึงว่าไม่ได้คิดค่าตอบแทนอะไร
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่พี่สมบัติออกจาก อย่างที่บอกนะวันธรรมดาเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตาปลูกอย่างสนุกสนานไปพอเสาร์อาทิตย์
ครับ
ก็นำผลผลิตมาแต่จริงๆแล้วหลักคือไม่ได้เป็นมาขายหรอกจริงๆเหมือนกับ
ใช่
มาพบปะผู้คนมาพูดคุย
ใช่
พูดในสิ่งที่ได้ลงมือทำเนี่ยนะเผื่อใครอยากรู้ก็พูดให้ฟัง
ใช่ ใช่แล้ว
ส่วนพูดให้ฟังผ่าน เรียกว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ทั้งหลายมันคือแค่ตัวสื่อกลางในการ
ใช่ ใช่
ให้มีเรื่องที่เราจะพูดคุยสื่อสารกัน
จะเรียกว่าเป็นการใช่เป็นการขายแบบแบ่งปันก็ได้
ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะใช่
ขายด้วยจิตใจที่แบ่งปันก็ได้แต่ขณะเดียวกันเมื่อมีโอกาสมาทำเรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการขายเลยเหมือนที่เล่าให้คุณเหมียวฟังว่าแม้ที่ร้านเราไม่ได้ขายน้ำยาอเนกประสงค์เราก็พาเขาทำน้ำยาอเนกประสงค์ได้เพราะที่บ้านเราใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราทำแม้เราไม่ได้ขายน้ำยาล้างจานเราก็พาเขาทำน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาอเนกประสงค์เป็นสูตรที่เอาไปใช้ล้างจานได้อย่างเงี้ย
เพราะวิถีของเราคือวิถีของการพึ่งตนเองเราก็ทำของเราอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ หนึ่งละถ้าเขาตระหนักในข้อนี้เริ่มแรกถ้ายังทำไม่สะดวกก็ไปซื้อพี่น้องเราที่มาขายไปซื้อของธรรมธุรกิจไปซื้อร้านอื่นที่ขายได้ใช่ไหมแต่กลับกันถ้าเขากำลังเขาสามารถพอจะทำเองได้เขาก็สามารถไปทำเองได้ก็แล้วแต่อิสระและความพร้อมของแต่ละคนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาพึ่งพาตัวเองตามเขาเรียกอะไรตามจังหวะเวลาของตัวเขาเอง
ค่ะ
ครับ จะเรียกว่าตามฐานานุรูปก็แหมมันสับสูงไปหน่อย
ค่ะ
<laughs> ตามจังหวะของเขานั่นแหละ
นี่เราจะเห็นสาวๆสาวๆเมื่อกี้เดี๋ยวว่าทำไมไม่แต่สาวๆมาขุด
ใช่
หนุ่มๆไปไหนเดี๋ยวตามมา
พี่นุชสวัสดีครับ เพิ่งเจอพี่นุช
สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีจอบดีไหมครับ
นะคะก็จะมีอาสามาช่วยกันลงมือลงแปลง
นี่ ไปเจอมาก็เลยซื้อมา
กันนะคะก็เสาร์บ้างอาทิตย์บ้างแล้วแต่ที่เขาจะสะดวกก็มาช่วยกันพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ซึ่งอย่างที่เราเน้นย้ำมันคือการเรียนรู้
จ้ะ
ผ่านการที่พวกเขาได้ลงมือทำโดยมีพี่สมบัติเนี่ยพาประกบไปในช่วงแรกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเติบโตขึ้นเองด้วยตัวเองเพราะพี่สมบัติตั้งใจก็คือปลูกป่าในใจคนให้เขาได้ซึมซับตรงนี้เข้าไป
ใช่ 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 ใช่ทุกท่านจริงๆแล้วว่าเวลามีสมาชิกใหม่มาเขาจะพาทำเองแล้วตอนนี้เขาได้รับภารกิจใหม่ว่า ตรงนั้นจะทำเป็นแปลง watercress เลยคือหมายความว่าพี่น้องที่มาเที่ยวตลาดจะเป็นคนใหม่หรือเขาเองหรือในกลุ่มกันเนี่ยเขาจะต้องมี
ค่ะ
watercress เนี่ยกลับไปปั่นน้ำผักกิน ตอนนี้เรามี watercress แบบสีแดงแล้วก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่เป็นของพันธุ์ของไทยแล้วก็มีสีน้ำเงิน3สายพันธุ์แล้วก็จะขยายให้เต็มแปลงเลย อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อันไหน watercress ครับ
นี่นะคะ
นั่นแหละ
watercress เป็นพืชที่ปลูกขึ้นง่ายมากใช่ไหมคะ
ง่ายและชอบแดด
แค่ปัก อ๋อต้องชอบแดดค่ะชอบแดดแรงนะคะแล้วแค่ปักนี่ก็ได้แล้ว
ใช่ครับ ชอบ อุ๊ครับ
เมล็ดอะโวคาโดกับเมล็ดเลมอนแล้วก็จิงจูฉ่ายมาจาก
ค่ะ
พี่ขยายยังหมายถึงว่าออกงอกยังไม่รู้ถ้ายังเดี๋ยวเพาะก่อน
นี่นะคะก็
เดี๋ยวเพาะก่อนเดี๋ยวพาเพาะ
คุยกับพี่สมบัติไปด้วยนะคะในเรื่องของผลผลิตต่างๆที่พี่สมบัติทำที่สวนป่า50ไร่นะสวนสมบัตินะอยู่ไซโยกเมืองกาญถ้าใครสนใจเนี่ยค่ะก็ติดตามในเพจของพี่สมบัติก็ได้เช่นกันนะคะก็เพจชื่อว่าสวนสมบัตินะคะเผื่อจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือจริงๆแล้วก็เหมือนอย่างเงี้ยค่ะมาที่ตลาดนัดธรรมชาติฐานธรรมพระราม9มาเจอกับพี่สมบัติโดยตรงได้เลย
เพิ่มเติมคุณเหมียว
ค่ะ
แต่ละคนในที่เนี้ย
ค่ะ
เขาตอนเป็น
ตอนกิ่ง
เก็บเมล็ดพันธุ์เป็น
ค่ะ
เพาะเมล็ดเป็น
นั่นคือสิ่งที่เราได้พากันทำไปสัปดาห์ก่อนๆ
ใช่เขาปรุงดินสำหรับเพาะเมล็ดเป็น
ค่ะ
ปรุงดินสำหรับใส่กระถางเป็น
ค่ะ
แล้วก็ปลูกลงดินแล้วก็ใช้แห้งชามน้ำชามเป็นคุมดินเป็นห่มดินเป็น
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยทำให้เขามีกินละเพราะขยายพันธุ์ก็ได้ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำก็ได้ตอนก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
และยิ่งมันมะลิเห็นเขาเห็นแล้วเห็นยังไม่พอนะเขายังถูกพาทำแล้วเขาก็พารุ่นน้องๆทำเขาก็ตัดแต่งเองได้ทำให้รู้ว่าอ๋อทั้งปลูกทั้งขยายพันธุ์ทั้งการดูแล แล้วก็การเก็บกินเนี่ยเขาก็ทำได้หมดแล้ว อันเนี้ยพอเราทำซ้ำๆซ้ำๆมันเป็นการขยายความรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าวงจรก็จะกลับมาที่เดิมนี่แหละครับแล้วกลับมาพาทำน้ำหมักซ้ำ สมุนไพรรสจืดนะครับพามาทำปุ๋ยแห้งซ้ำปุ๋ยแห้งเราพาทำประมาณ3รอบละ
ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรรสจืด